เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้กันหน่อยดีกว่าว่าเขาเป็นใครมาจากไหน ระดับไฟก็ได้นะเอาจริงระดับไฟซะหน่อยก็ดีมันแสบตามากเลยอะ
เฮ้ยเขาน่ารักอ่ะ
ไป
And I made my choice, wanna see what's going on. I'll be there at the after party. Show up looking like a zombie. It don't matter, nobody stop me. I'll be there, I'll be there, I'll be
สวัสดีครับเกมนะครับฉัตรมงคลรวมทรัพย์ทวีครับปัจจุบันครับเกมอายุ ยี่สิบ ปีครับเกมเป็นนักศึกษาอยู่ครับอยู่คณะบริหารธุรกิจสาขาการบัญชีครับนอกจากเรียนก็จะมีรับงานถ่ายแบบหรือไม่พวกงานฟรีแลนซ์นะครับปัจจุบันก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์ของคณะของตัวเองด้วยเนื่องจากตอนเด็กผมชอบอ่านการ์ตูนครับแล้วมันจะเป็นการ์ตูนแนวกีฬาหลักๆก็จะมีเรื่องไฮคิวครับบูล็อกแล้วก็โอเอชิครับเป็นกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็เป็นกีฬาฟุตบอลครับพอเราได้ลองเล่นใช่ไหมครับเราก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกมีไฟมี passion ในการที่อยากจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลครับปกติเวลาซ้อมจะเป็นซ้อมช่วงเย็นๆครับประมาณห้าโมงถึงสามทุ่มทุกวันครับแล้วก็เคยมีแฟนที่ไม่เข้าใจด้วยแบบว่าเหมือนพอเราซ้อมแล้วเลิกดึกใช่ไหมครับเขาจะคิดว่าเราไม่มีเวลาให้ได้แต่พยายามอธิบายเหตุผลให้เขาฟังครับว่าเราก็เป็นนักกีฬาแบบ แต่เราก็พยายามหาเวลาว่างมาให้เขาเสมอ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่พอสำหรับเขา ซึ่งพี่ๆในทีมจะส่วนใหญ่จะเป็นสาวประเภทสองก็ที่เห็นผมทาเล็บสีชมพูเนี่ยเพราะว่าพี่ๆในทีมเขาก็ทาให้ผมเพราะว่าเวลาไปแข่งข้างนอกใช่ไหมครับเขาจะทาไว้กันมีนักกีฬาวอลเลย์ของที่มออื่นจะมาจีบอะไรประมาณนี้ครับก็ส่วนตัวแล้วตัวเองก็เป็นเดือนมหาลัยด้วยครับก็เลยอาจจะมีผู้หญิงเข้าหาบ้างหรือเข้ามาจีบบ้างก็เวลาไปแข่งที่อื่นก็มีเข้ามาขอถ่ายรูปบ้างครับใน ดี เอ็ม มีครับ ดี เอ็ม มาหาประมาณว่าเหมือนให้กำลังใจก่อนเราก็จะเริ่มถามชื่อถามชื่อแล้วก็เริ่มถามว่ามีแฟนหรือยังขอจีบได้ไหมผมก็มีตอบบ้างแบบขอบคุณครับอะไรประมาณนี้โดยปกติเป็นคน friendly ครับก็เวลาที่ผมมีแฟนใช่ไหมครับผมก็จะลดความ friendly ของตัวเองลงแล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบคนอื่นเวลา ดี เอ็ม มาอาจจะเป็นตอบแค่ขอบคุณครับแล้วก็ไม่ตอบอีกเลยฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับอยากได้แต้มต้องเสิร์ฟ เอส แต่ถ้าอยากโดนเธอ say yes ต้องทำยังไงครับอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
ผมชอบตรงที่ว่า เพื่อนๆพี่ๆที่เป็น แอล จี บี ที คิว ในทีม
อ่า
ทาเล็บป้องกันนักกีฬาอีกฝั่งมาจีบเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
คือยังไงฮะเขาห่วงคุณเหรอฮะเพื่อนๆห่วง
บล็อกเลย
ก็น่าจะเป็น
เหรอฮะ
feel นั้นเพราะว่าเวลาไปแข่งข้างนอกใช่ไหมครับก็จะมีนักกีฬาของมออื่นเนี่ยมาเข้าหาแล้วก็มาจีบผมครับเขาก็เลยตัดปัญหา
ครับ
อืม
ด้วยการทาเล็บไปเลยให้เขา
ผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาจีบส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็น แอล จี บี ที คิว ครับที่เข้ามาจีบ
อืม
อ๋อก็ทาเล็บใส่ไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม
ก็มีสาวๆมีคนทัก ดี เอ็ม มาบ้าง
ใช่ครับก็ก็มีบ้างครับ
ฮะทีนี้เราลองมาดูซิ หุยดับไฟ <laughs> โมไม้ทำไมคุณดับไฟแล้วฮะ
ข้อแรกเลยก็คือ หนูไม่ชอบเด็ก
อ๋อเขายี่สิบเอง
ค่ะอายุใช่หมาเด็กชอบหมาแก่
อ๋อ
มากกว่าให้เขาดูแลค้าขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอดูอ่ะแบบการพูดการจาของเขาอ่ะหนูรู้สึกว่ามันดูน่าเบื่อ
โอเค อ๋อ
ดูแล้วแบบถ้าคุยกันไปมันคงจะน่าเบื่อ
อ๋อ
เขาดู ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยใช่ไม่ตื่นเต้นเลยคุยกันไปเรื่อยมันน่าเบื่อ
ให้ดูนิ่งๆไปหน่อย คือจะต้องเป็นคนยังไงเหรอเป็นไงอีแซลมอนอะไรไงไม่เอาวาซาบิมาด้วยเลยไงอะไรเงี้ยชอบงี้ชอบอย่างงี้
อะไรอย่างนั้น
อ๋อชอบคนปากเจ็บ เอาอุ้ยแม่หมอ แม่หมอดับไฟนี่ ทำไมไพ่มันบอกอะไรหรือว่าดู วี ที อาร์ แล้วรู้สึกไม่ใช่
มาอายุห่างกับหนูหนึ่งรอบอีกแล้วอะนะ
อ๋อ
หนึ่งรอบเลยนะ
หนึ่งรอบเขายี่สิบคุณเท่าไหร่สี่สิบแปด
สามสิบสอง
สามสิบสองแกปมันห่างกันไป
ใช่ค่ะเนี่ยไพ่เขาบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาอยู่
อ๋อนี่เปิดมาเนี่ยนะ เปิดมาเออจริงๆแล้วไพ่คุณก็ใช้ได้เหมือนนั้นเนี่ย
เป็นนักเรียนอยู่
อ่ะเพิร์ด ทำไมหน้าหงิกหน้างออะไรขึ้นมา
เปล่าค่ะ
แล้วทำไมดับไฟอ่ะ
ห่างกันหนึ่งรอบเหมือนกัน
อ๋อ เห็นอายุแล้วท้อใจ
เห็นอายุแล้วท้อเลยนึกว่ามีลูก
จะเลิศเลอขนาดไหนแต่ถ้ามันไกลกันขนาดนี้ไปกันลำบาก
ใช่ วอลกับวอลเจอกันไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋ออ้าวเม
ค่ะ
ดูดับไฟไปซะละ
ก็เอ่อดูเขาผอม แล้วก็อายุน้อยเกินไปค่ะ
อ่ะอายุน้อยเข้าใจแล้วผอมแล้วเป็นยังไงอ่ะ
หนูชอบคนมีกล้ามเนื้อ เวลากอดมันจะแบบแน่น
อ๋อ อ๋ออ่ะอย่างงี้อย่างงี้ได้ไหมนี่แน่นๆอย่างงี้ได้ไหมนี่ลำลับเลยโชว์ตัวหน่อยนี่ไหนมาเนี่ยนี่ยืนเป็นไปได้นะคุณผู้ชมพอยืนใกล้ๆมองไปมองกันมามันผูกพันมันผูกพัน
อันน่าจะแน่นเกิน
มันผูกพันจะเปิดไฟก็เกรงใจพี่ลำคนนี้เออ
มองกันมานาน
เออไอที่เล่นมือถือนี่คือ ดี เอ็ม หากันแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอตัวนี้ถ่ายเสร็จแล้วกลับเลยป่ะครับนี่ ผูกพันผูกพันเป็นผูกพัน นี่คนเขาปิดไฟเพราะว่าเออน้องเขาเด็กไปนู่นนี่แต่เราเปิดไฟนะ เราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดค่ะ
ว้าวจริง
ก็ไม่เท่าไหร่แปด
อ่ะนะ
อ่า
อย่าแรง
มึงมึงซีหลอกบัตรประชาชนแล้วมึงเปลี่ยนตัวเลขเปล่า
อันนะ
ใช่เหรอยี่สิบแปดใช่เหรอ
ยี่สิบแปดค่ะ เห็นหน้าน้องแล้วอยากเล่นเกมมาก
เกมอะไรฮะ
อ้าวน้องเขาชื่อเกม
อ๋อ แต่กูจะไม่รู้เหรอว่ามึงจะเล่นอะไรอ่ะ
เอาอยากเล่นน้อง
อ๋ออยากเล่นเกม นี่สัปดาห์หน้านะมายืนตรงนู้นเลย จะได้ไม่ต้องเดินมาไกลอ่ะตกลงทำไมเปิดไฟ
ก็หนูน่ารักอ่ะ หนูอยากรักเด็กบ้างอ่ะ
อ่าไม่ได้แค่
แม่สอนให้รักน้อง
ไม่ได้แคร์ว่าเราจะโตกว่าแก่กว่า
หนูไม่สน
อ่า ตายโพเดียมหลังปิดไฟกันสนุกสนานเลยค่ะ ทำไม เกิดจะไม่ชอบใจอะไรขึ้นมา
เขาเด็กกว่าด้วย
เด็กกว่าเท่าไหร่
สี่ปี
สี่ปีเฮ้ยก็บุกลบไม่มากนะ
แม่ เด็กกว่าไม่ไม่ค่อยชอบแล้วก็เขาดูมีอะไรให้ทำเยอะเรียนด้วยเล่นกีฬาด้วยทำงานด้วยอะไรเงี้ย
แล้วเราอ่ะ
นอนอยู่บ้านเฉย
Oh no
ไม่จริง
คือยังไงอาชีพติดเตียงเลยไง
นั่นแหละเขาดูแบบไม่น่าจะมีเวลาให้แฟนอ่ะ
อ่าเนี่ยใช่ไหมพอไม่ชอบแล้วก็จะดูงอแงอะไรขึ้นมาเลยฟ้าทำไมคุณดับไฟอ่ะ
เขาเด็กกว่าหนูเคยบอกนะหนูชอบคนโตกว่าชอบอ้อนชอบแบบว่า เป็นคนโดนดูแลโดนปกป้องอะไรแบบนี้ค่ะแต่อันนี้อาจจะต้องแบบปกป้องเขาอะไรแบบนี้แบบไว้ก่อนละกัน
โอเคอ่ะติดที่เด็กกว่า เนี่ยพอปิดไฟแล้วก็หน้าคว่ำหน้าหงิกกันหมด
ไม่ต้อนรับไม่รับแขก
เออจากเราที่เป็นคนหน้าตาไม่รับแขกเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะทำไมดับไฟเมเบล
เขาดูมีคนเข้าหาเยอะอะค่ะแล้วเขาก็ตอบแชทอะไรอย่างเงี้ยตอบแชทคนอะ
นะฮะ คือยังไงเราเรามีเราคนเราไม่อยากคุยกับคนที่แบบว่าตอบแชทคนมันไม่ดี
ไม่ใช่ หนูหมายถึงเขาดูมีคนเข้าหาเยอะแล้วเวลามีคนทักหาเขาแล้วเขาก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยหนูเป็นคนขี้หึง
ซึ่งเราไม่ชอบ
ใช่อาจจะคุยได้นิดหน่อยแต่แบบ ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
คุณโดนดับไฟเพราะคุณฮอตเกินไปครับมีคนบางคนเขารู้สึกว่ามัน
จริงๆแค่บอกผมผมก็ก็หยุดให้ได้นะครับ
นี่
อ้าวยายสาวโสดคนใหม่นี่ก็ดับไฟไปซะแล้วทำไมอ่ะ
หลายๆอย่างด้วยค่ะด้วยแบบว่าเขาไม่มีเวลาเขาดูแบบต้องซ้อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาซ้อมกับเวลาทำงานเรามันก็อาจจะแบบไม่ตรงกันเวลาเราอาจจะไม่ตรงกันแล้วก็อีกอย่างอีกเรื่องนึงที่เหมือนกันก็คือ เขาแบบว่าดูมีคนเข้าหาเยอะนี่เป็นคนขี้ระแวงอะไรอย่างเงี้ยแบบ อาจจะทำให้เขาแบบหงุดหงิดหรือเปล่าถ้าหนูแบบระแวงเขาเยอะๆ
ถ้าคนที่เราชอบเขามีความสมบูรณ์มีความน่าสนใจมันก็จึงไม่แปลกที่ก็จะมีใครสนใจเขาเหมือนกันในแง่นี้ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องมีคนเข้าหาเยอะแล้วเพราะว่า standard ของเรามันก็เป็น standard ที่คนอื่นก็ชอบเหมือนกันนะแต่เรารู้สึกไม่โอเค
ใช่ไม่ไม่โอเค
โอเคของขวัญคุณดับไฟ
เขาเด็กกว่าหนูแล้วเขาก็ยังเรียนอยู่ด้วยหนูไม่อยากพรากผู้เยาว์ค่ะ
พรากผู้เยาว์ ไม่ใช่กับพรากผู้เยาว์โหอีป้า ใช่กับพรากผู้เยาว์เลยเหรอ ลูซี่ทำไมคุณดับไฟอ่ะ
เขาดูมีตัวเลือกเยอะค่ะไม่อยากไปเป็นหนึ่งในตัวเลือก
จริงเหรอ
กลัวแพ้
โอ้โห คิดซะอย่างนี้ไปคิดซะอย่างนี้เดียคุณดับไฟ
ค่ะเขาบอกว่าเขาต้องซ้อมห้าโมงถึงสามทุ่มทุกวันมันคือเวลาที่หนูเลิกงานแล้วมันเป็นเวลาว่างของหนูซึ่งเขาไม่ว่าง
คุณเล่าใน วี ที อาร์ นี่คุณเคยมีปัญหากับคนที่คุณคุยเพราะว่าคุณต้องต้องซ้อม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอันนี้เป็นประเด็นจริงๆด้วยอ่า อ่าโบเบอรี่
เขารอบนึงกันใช่ไหม
อืม
หนูรอบแล้วบวกหนึ่งอ่ะนั่นนี่
อ๋อ
แบบน้าหลานป้าหลานกันไปไม่ไม่ได้ อนาคตเราปวดหลังเราไปกายภาพอย่างเงี้ยเวลาเราออฟฟิศซินโดรมอ่ะน้องต้องแบบ พี่บอก อายเขา หนูหนูอยากเป็นบีบี้ของพี่ๆไม่ได้อยากเป็นแบบป้าของหลานอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ เอาอย่างนี้ไหมเสนออย่างนี้ไหมอย่างน้อยๆถ้าไอ้เรื่องการที่หนุ่มโสดมันเด็กกว่า ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจัดรุ่นใหญ่มาเลย จัดรุ่นใหญ่แบบห้าสิบอัพมาเลย
เราเคยจัดมาแล้วเสียชัดแล้วก็ back out หมดเลย
เออ ฟังแบบนี้สุดท้ายคุณก็แค่ ยังเรียนอยู่ยังเด็กยังมีอะไรต้องทำแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขานึกไม่ออกว่าจะมีส่วนร่วมในชีวิตคุณยังไงพอฟังอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกยังไง
ก็รู้สึก รู้สึกก็ไม่แปลกใจอะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะคิดแบบนี้กัน
อ่า
ใช่
แล้วสำหรับคุณคุณมีปัญหาไหมกับการที่จะคบคนที่โตกว่า
สำหรับผมไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเกิดผมจะคบคนที่โตกว่า
ก็มีเปิดไฟหลายโพเดียมอยู่นะ
เพราะฉะนั้นเราทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึง อย่าเพิ่งดับไฟไปเลย